สวัสดีจ้า ยายเอ็มพาเลาะเด้อจ้า เขาป่าบ้านหนองเม็กจ้ะพี่น้อง เขาอันประมาณบ่าย 2 กว่าๆ แล้วจ้ะ เขามาฮอดป่าจ้ะ ยายเอ็มมานำหาเบิ่งเห็ดระโงก เห็นเขาได้เมือเนาะจ้ะพี่น้อง ก็ว่าตามพระลาน แต่ว่ายายบ่ทันได้เข้าพะลานดอกจ้ะ พิกัดป่าบ้านหนองเม็กเด้อจ้ะ ทางขึ้นพะลานไดขันจ้ะพี่น้อง ป้องปาย ตำบลห้วยขาม อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า ฝนตกห้ำเปียกหมอหยอกเลยจ้ะ เห็นบ่นี่จ้ะ มาฮอดป่ากับฝนตกห้ำจ้ะ ถ้าไปลุ้นต่อเด้อจ้ะ ว่าสิหมานหรือบ่หมานจ้ะ ดอกแรกแหกหมานจ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดเผิ้งขมเนาะจ้ะ เอาคือเก่าแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ยายสิเอามือเด็ดเอาเด้อจ้ะ นี่งามๆ จ้ะ แซ่บคือกันแหละจ้ะ เอาไปก้อยเนาะจ้ะพี่น้อง ดอกน้อยเพิ่นยายสิปกไว้เนาะจ้ะ ยายเอาอันจ้ะ ดอกสองจ้ะพี่น้อง ดอกสามจ้า งามๆ เลยจ้ะ ยายก็เห็นเพิ่นได้มาเมือจ้ะ ยายเอ็มก็เลยมารอเบิ่งจนบ่ายๆ บ่ายแล้วจ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดเผิ้งขมจ้ะ นี่จ้ะดอกหนึ่ง ยายเอาถุงมาจ้ะ ตาหน่อยซุบใส่นี่เนาะจ้ะ มันต้องมาลุ้นต่อจ้ะพี่น้อง ป้าจะเก็บตามโพนจ้ะพี่น้อง ยายบ่ได้อันเห็ดระโงกก็เห็ดเผิ้งขมเลยเนาะจ้ะมื้อนี้ เห็ดเผิ้งขมกินได้คือกันแล้วเนาะจ้ะ มาจ้ะนี่ งามอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง จ้ะดอกหนึ่งจ้ะ จ้ะดอกหนึ่งจ้ะ บ่ได้เห็ดระโงกก็เก็บเห็ดเผิ้งขมเลยจ้ะพี่น้อง จ้ะดอกหนึ่งจ้ะ ฝนตกมาอีกแล้วจ้ะ ถ้ายายบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ นี่จ้ะดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดเผิ้งขมจ้ะ แล้วจะลุ้นต่อเด้อจ้ะ ฝนตกมาแล้วจ้ะ พ้อสามจุ่มจ้า นี่จ้ะ มันออกตามพะลานคือเพิ่นว่าบ่จ้ะ ยายขึ้นมาพะลานเด้อจ้ะพี่น้อง แล้วจะลุ้นไปนำยายเอ็มยาวๆ เด้อ ว่าสิหมานหรือบ่หมาน สิได้แกงหรือบ่ได้แกงจ้ะพี่น้อง ไปหายายเอ็ม ยายเอ็มเลาะขึ้นพะลานจ้ะ แล้วจะลุ้นต่อจ้ะ บรรยากาศฝนตกรินจ้ะ พ้อสามบานจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ งามๆ เด้อจ้ะ ก็ยายบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ งามๆ จ้ะ พ้ออยู่แล้วจ้ะดอกหนึ่ง เป็นเห็ดเล็มเด้อจ้ะ เห็ดระโงกจ้ะ สิได้แกงบ่ได้แกงลุ้นกับยายเอ็มเด้อจ้ะ ตอนนี้ฝนก็ตกอยู่จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดมันบ่ได้ออกทั่วไปเด้อจ้ะ ยายเอ็มนำมาหลายป่าแล้วจ้ะ บ่พ้อนี่จ้ะ กำลังมาเห็นนี่จ้ะ นี่บ่จ้ะนี่ นี่ก็ดอกหนึ่งจ้ะนี่ บ่แม่นสิมีทั่วไปเด้อจ้ะพี่น้อง เขาว่าเลาะหาตามพังตามห้วยก็บ่มีเนาะจ้ะ เบิ่งหาจ้ะ แล้วถ้าลุ้นต่อจ้ะ มาหาเห็ดบ่ได้ก็เก็บเห็ดเผิ้งขมแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เห็ดเผิ้งยูคาเด้อจ้ะ แต่ว่าออกตามป่าธรรมชาติจ้ะพี่น้อง มันฝนตกมันก็เปื่อยแน่เนาะจ้ะ ยายจะหาเลือกเอาดอกงามๆ มันจ้ะ เป็นเผิ้งขมจ้ะพี่น้อง ก็เป็นก้อยเนาะจ้ะพี่น้อง เห็ดก็บ่ค่อยมี ยายเอ็มนำขนาดจ้ะ นำมื้อใดก็บ่ได้จ้ะ เห็ดระโงก จนบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วจ้ะ หาเห็ด นี่จ้ะ จ้ะ มันก็เปื่อยแล้วจ้ะ ฝนตกแฮงจ้ะ แต่ว่ามันก็ยังหนุ่มอยู่จ้ะ แต่ว่ากินได้อยู่จ้ะพี่น้อง จ้ะ ดอกหนึ่ง เปื่อยแล้วจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ล่ะเนี่ย ฝนตกแฮงเนาะจ้ะ นี่จ้ะดอก เห็นบ่จ้ะนี่ ดอกก็บ่งามปานใดแล้วเนาะจ้ะ ฝนตก อันนี้ขนาดขนาดจ้ะ ดอกหนึ่งจ้า ที่แน่ๆ ยายก็มาตามหาเห็ดระโงกแล้วจ้ะ แต่ว่าบ่ค่อยพ้อเด้ ได้บ่หลายจ้ะ ได้อ้อหน่อยหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวจะลุ้นต่อเด้อจ้ะ ว่าอันยายสิหมานบ่หมานจ้ะ ถ้าลุ้นต่อไปฮอดบ้านเด้อจ้ะพี่น้อง ไปสรุปผลงานอยู่บ้านจ้ะ ฝนตกบ่ทันเซาอยู่จ้ะ ตกแฮงจ้ะพี่น้อง มึงแน่พี่น้อง ดอกเห็ด มันแม่นดอกเห็ดอยู่บ่จ้ะนี่ เป็นระโงกเด้อจ้ะนี่ มาจ้ะนี่ ยายจะอันนี้จิ้มให้เบิ่ง ก็ดอกใหญ่ <laughs> โอ้ย พี่น้องเนาะ พี่น้องเบิ่งแน่ นี่จ้ะนี่ สามจูม นี่จูมหนึ่งจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะนี่ มีดยายเอ็มบ่ได้เอามีดน้อยมาจ้ะ มีดใหญ่เนาะจ้ะ เห็นบ่จ้ะนี่ ไปสี่จูม นี่ล่ะพี่น้อง จูมเห็ดของยาย ไปตะแกงอิ่มอยู่บ่จ้ะ ยายคือจะหัว สองจูมเด้อพี่น้อง เบิ่งแน่ จูมเพิ่นจ้ะ ก็เห็ดบ่สมบูรณ์เนาะจ้ะ นี่จ้ะ อีกสองจูม เบิ่งแน่จ้ะพี่น้อง มันแม่นอยู่บ่นี่จ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะนี่ ออกอยู่ในโพนจ้ะ จูมหน่อยแฮงเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายพาเบิ่งนี่ มันแม่นไข่ โอ้ย บางทีละพี่น้อง ไข่เพิ่นนี่นี่จ้ะนี่ อะไรนี่จ้ะ โอ้ย มันจะไปไข่หน่อยแท้นะ แตกเลยจ้ะ เดี๋ยวตัวลุ้นต่อเด้อจ้ะ พี่น้องว่าดอกเห็ดบ่จ้ะนี่ คือเพิ่นบ่สมบูรณ์เนาะจ้ะ ในดอกเห็ดจ้ะ เป็นระโงกเหลืองเด้อจ้ะ ยังจะเป็นจิ๋วใส่จ้ะ จิ๋วคือคนมาหาบ่จ้ะ นี่ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง น้อยๆ ก็แกงแซ่บคือเก่าแล้วเนาะจ้ะ ยายเอ็มหาอวยลงมาหารถแล้วจ้ะ ป่าหาจ้ะ ข้างทางจ้ะพี่น้อง ดอกน้อยหน่อย จักออกจังใดเนาะจ้ะพี่น้อง ยายบ่แนะนำให้มาหาเด้อจ้ะ เห็ดบ่ค่อยมีจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายเอ็มสิหาเมือถ้าไปสรุปคลิปอยู่บ้านเด้อจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนมันก็ตกจ้ะ ยังบ่ทันเซาอยู่จ้ะ ย้อยมาอีกแล้วจ้ะ ยายเอ็มก็เข้าป่าประมาณบ่ายกว่าๆ เนาะจ้ะ เกือบบ่าย 2 แล้วจ้ะ ออกมาจากบ้านก็บ่ายจ้ะ มาฮอดป่าก็บ่าย 2 กว่าๆ จ้ะ เดี๋ยวถ้าลุ้นต่อเด้อจ้ะ หาลงเมือจ้ะ พ้อดอกบานเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องนี่ ตัวใดพอเอาได้ยายก็สิเอาเด้อจ้ะ ยังงามอยู่จ้ะ มันหากถืกฝนเนาะจ้ะ ฝนตกแฮงจ้ะพี่น้อง โอ้ ตัวนี้ก็ได้อยู่จ้ะ นี่ตัวนี้ได้อยู่จ้ะ งามอยู่จ้ะ มันหากถืกฝนเนาะจ้ะ เอาไปแกงใส่กันจ้ะพี่น้อง ตัวนี้ยายเอ็มจะเอาไว้เป็นเสื้อเพิ่นเด้อจ้ะนี่ นี่จ้ะ ตัวนี้ได้บ่ เบิ่งก่อนจ้ะพี่น้อง ตัวนี้แกงได้อยู่จ้ะ นี่แกงได้อยู่จ้ะ ยายก็สิเอาตัวใดแกงได้ ตัวนี้ก็แกงได้อยู่จ้ะพี่น้องนี่ ยายก็สิเอาเนาะจ้ะ ตัวใดแกงได้ ช่วงนี้เฮ็ดเสื้อเพิ่นเนาะจ้ะ นี่จ้ะ บานหนึ่งจ้ะ ฝนตกแฮงหลายจ้ะพี่น้อง มันเลยเป็นจังซี่ล่ะ เห็ดก็ได้จ้ะ ออกบ่สม่ำเสมอเนาะจ้ะ ยายพ้ออยู่จุ่มหนึ่งเลยจ้ะพี่น้อง งามเลยจ้ะ นี่จุ่มหนึ่งจ้ะ มากับยายอีกจุ่มหนึ่งจ้ะ มาจ้ะ ยายเหลียวเห็นอีกจุ่มหนึ่งเลยจ้ะ เล็มหาเอาไปซั่นน่ะเนาะจ้ะพี่น้อง พอได้แกงแลงเนาะ ตอนนี้เห็ดมันอึดจ้ะพี่น้อง งามอยู่จ้ะนี่ เห็นบ่จ้ะนี่ พ้อดอกบานจ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ เพิ่นบานถิ่ม เห็นบ่พุ้นจ้ะ ไปเพิ่นเป็นเสื้อเนาะจ้ะ เห็นบ่จ้ะนะ พุ้นจ้ะ ยายบ่ได้มา ยายก็สิเอาแต่โตแข็งๆ มันเนาะจ้ะ นี่ก็แกงได้อยู่จ้ะพี่น้อง มันถืกฝนเนาะจ้ะ นี่ ยายบ่ได้มาวานนี่ ตัวนี้ก็เอาไว้เป็นเสื้อเพิ่นซะเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ เอาตัวจูมนี่เนาะจ้ะ งามอยู่จ้ะจูมนี่ เป็นเผิ้งเขาดอกแรกแฮงจ้ะพี่น้อง งามเลยจ้ะนี่ ไม่จ้ะนี่ ดอกแรกจ้ะพี่น้อง เขาขาคนเด้อจ้ะ เดี๋ยวยายเอ็มจะออกเอ็ดออกให้เบิ่งเด้อจ้ะ ได้หลายได้หน่อยเนาะจ้ะ ยายเอ็มไปประมาณบ่ายกว่าๆ จ้ะ ฝนก็ตกแฮงจ้ะพี่น้อง มาสรุปคลิปอยู่เฮือนนะจ้ะ ฝนตกจ้ะ ยายก็ได้หลายเติบอยู่จ้ะ พอได้แกงอยู่จ้ะ เห็นบ่จ้ะนี่ เห็ดระโงกยายเอ็มก็ ยายก็ได้อยู่จ้ะนี่ เห็นบ่จ้ะนี่ นี่จ้ะพี่น้อง ฝนตกห่ำเพิ่นเปื่อยจ้ะ แต่ว่าแกงได้อยู่เนาะจ้ะ นี่จ้ะ ดอกงามๆ ยายเอ็มก็สิ นี่ จ้ะ ออกบ่หลายเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะบ่ได้ออกทั่วไปจ้ะ ยายเอ็มไปจักเท่าน้อยไม้เด้อจ้ะนี่ ได้ซ้ำนี่ จนค่ำพุ้นละจ้ะ กำลังเพิ่งฮอดบ้านนี่จ้ะนี่ เห็นบ่จ้ะนี่ ได้ไปหลายไม้ขนาดนี้ ตัวนี้เป็นเห็ดเผิ้งขมเด้อจ้ะนี่ จ้ะ จ้ะ สรุปผลงานจ้ะ ได้แกงอยู่จ้ะพี่น้องป้องปายจ้ะ ยายเอ็มไปนำให้เบิ่งเลยเด้อจ้ะ ไปสำรวจป่าให้เบิ่งเลยจ้ะ บ่หมานดอกจ้ะพี่น้อง ได้เห็ดเผิ้งขมจ้ะ กับเห็ดระโงกอันจุ่มหน่อยหนึ่งบานจ้ะ แกงหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะ ยายเอ็มก็เลยเอาส้มบ่อแบมานี่จ้ะ มันสิมาแกงใส่จ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะนี่ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วเนาะจ้า จ้ะ ยายเอ็มพาเลาะจ้ะ ก็มักยายเอ็มกะกดติดตามยายเอ็มไว้เด้อจ้ะ แต่ละมื้อละเว็นยายเอ็มสิไปหากินหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ คลิปนี้สวัสดีจ้า